สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ได้หมากทุเรียนมาเด้อ มาเจอกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้ได้หมากทุเรียนหมอนทอง หมอนทองกับหมอนทองอลีอลอ หมอนทองแบบเหลืองอร่ามพี่น้องเอ้ย สุกแฮงขนาดนี้ บ่ฮู้ว่าข้างในสิเป็นโจกหรือว่าเป็นทุเรียนเนาะ ถ้าเบิ่งนำกัน ตอนนี้กำลังตั้งท่าอยู่เนาะ กำลังตั้งท่าว่าจะผ่าหมากทุเรียนลูกนี้ ก็ข้างบ้านเพิ่นให้มาเนาะ ข้างบ้านเพิ่นให้มาว่านกเจาะ หนอนเจาะมันร่วง เพิ่นก็เลยว่าเห็นว่าบ่ได้กินแน่หมากทุเรียนฤดูกาลนี้เนาะทุกคน เพิ่นก็เลยให้มาเนาะ ตอนผ่าก็ส่ำว่าผ่าหมากพร้าวซั่นดอกว่าทุกคนเนาะ ก็คิดว่าเป็นหมากพร้าวนะ พอที่ไหนได้ เอ้า เป็นหมากทุเรียน ที่จริงเขาบ่ได้ผ่าแบบนี้เด้อ เขาผ่าดีกว่านี้เนาะ แต่อันนี้ผ่าบ่เป็น ก็เลยต้องเป็นแบบซี้ เบิ่งไปยาวๆ มันมีหนาม มันมีหนามพี่น้อง เราก็เลยต้องทำแบบนี้ คันว่าเฮ็ดบ่ดี จับบ่ดี หนามสิปักมือเอา ผ่าทุเรียน วาย ออกมาแล้ว นกเจาะพี่น้อง นกเจาะ แต่มันเจาะบ่เลิกเนาะ มันเจาะบ่เลิกก็เลยได้มากิน ได้กินนี่ ก็ถือว่าบ่เสียหายนะพี่น้อง ก็กำลังกินได้เนาะ คันผู้ใดมักเละๆ กะ ขนาดนี้กำลังดี เขาว่ามักแบบกรอบนอกนุ่มใน กะบ่ดีปานใด ถ้าเละๆ นี่โอเคเลย เขามักกินแบบห่ามๆ แหน่ก็ต้องให้มันอันนั้นกว่านี้เนาะ อันนี้เพราะว่ามันเกือบงอมแล้วเนาะ เกือบเป็นทุเรียนกวนซะแล้ว แต่ก็ยังพอกินได้ นี่แหละ กะพามาเบิ่งเนาะ พากย์กะอาจสิพากย์เสียงบ่ค่อยม่วนนุ่มนวลเท่าใดเด้อพี่น้อง ไปตามที่เห็นนี่แหละจ้า น่ะ โอ้ย อันนี้พูเดียว พูบักใหญ่เลย พูบักใหญ่ พูใหญ่ๆ กินแบบ โอ้โห กินแบบพี่น้องห่ำๆ เลย คงสิแบบแซ่บหลายเลยนี่ ตรงนี้ หยิบเอามาใส่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เฉพาะพูเดียวนี่ก็คุ้มแล้ว นี่ บักใหญ่เลย เหลืองเออเฮ้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เอิ้นหมอนทอง เอา เหลือคู่สุดท้าย อันแน่ๆ คู่สุดท้ายก็บักใหญ่ กินเข้าไปนั่น กินเบิดนี่ก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย จุก แต่เขาว่ากินทุเรียนนี้ก็ต้องกินแบบพอดีพอดี อย่าไปกินแบบเยอะมาก เพราะว่าทุเรียนเขาเป็นทุเรียนที่แบบกินแล้วมันฮ้อนในพี่น้องเนาะ มันฮ้อนใน เฮาก็กินเบิ่งนำแน่ ดูอากาศนำเนาะทุกคน บ่แม่นว่ากินทุเรียนแล้วไปกินเครื่องดื่มชูกำลังเข้านำ โถ พี่น้องเอ้ย